เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชาว อาร์ วี กันทุกๆคนและทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเทพ Yorn ของเรานะครับผมมาออกอาโกนี่นะครับผมเราจะเอาธนูของเขามาอาบยาพิษกันนะครับสำหรับเทพ Yorn สายนี้โอ้โห ถึ <laughs> งก็จุกเลยครับไอริ เจอเอลสูกู เอาไงล่ะครับผมเอาไงล่ะครับผม ฟาร์มไปก่อน สำหรับเซตนี้นะครับเราจะออกอโกนี่นะครับชิ้นแรกเลยนะครับผม เราออกเป็นรองเท้าตีไวก่อนนะครับ เอาไงครับไอริไอริไม่กล้าเข้ากูบอกเลยไอริโดนไปดีโดนไปดี ยิงป้อมแล้วนะบอกก่อนนะ ดอยดิเพื่อนยิงไปอีกทีนึงโดนแตก กูรอเสียงสวรรค์อยู่ หนัวนะครับจังหวะนี้ ออกเป็นอากโกนี่นะครับชิ้นแรก หนักๆไปหนักๆไป ไม่กลัวครับอย่าได้กลัวครับ อะไรของคุณครับ อะไรครับผมอะไรครับผม อะไรครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมถอยเลยครับ หลบหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลนะ ผมมันจะเอามันจะเอาจัดเลยวะ ไม่โดนบอกเลยไม่โดนอะ ไม่โดนอะ เฮ้ยจะตายอยู่นะฉีดเพื่อน สวยงามจะจัด เอาล่ะ โดนนะ เฮ้ยนี่มันเหิมเกริมว่ะ เพื่อนได้ เออ สายครับ เอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับ มาสิครับ เข้ามาครับเข้ามาครับ เบาขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวของ Yorn เนี่ย แม่ง nerf มาหนักจริง เข้ามาเข้ามาซอยป้อมซอยป้อมยิกยิกซอยป้อมยิกยิกเข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาครับผมเข้ามาครับผม เข้ามาครับขอนะครับตัวนี้ขอนะครับ จะหายแล้วครับ โอ้โหแตกกูจะแตก สวยงามจัดเพื่อนกู มาเป็นโลมหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ฮะ ถามจริง ไม่สำคัญครับ ไม่ว่าสกอร์จะออกเป็นไง ขอแค่ได้คอนเทนต์ก็พอ ได้ดิ อือหืออุ้ยโดนอะไรวะน่ะ จะแตกเอื้อ ไม่นะไม่นะไม่นะ แล้ววิวนี่ไงเก็บเลือดฟิกเกอร์มาเก็บเลือดกูจะตายครับเอ้า แม่งเอ้ย เหมือนจะไม่ถึงนะมันถึงได้ไงวะ โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนกู อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับเข้ามาครับ ไม่กลัวแล้วครับอาโกนี่เรามาแล้วครับผม ภารกิจเรา ต่อไปเราออกเป็นดาบคีครับ โอ้ดาบคีค่อนข้างที่จะแพงครับผมออกเป็นดาบสายฟ้าแล้วกันนะ เน้นว่องไว โอ้ยเพื่อนกูแตก วัยรุ่นเมื่อเราแตก เอาไงล่ะเอาไงล่ะ <laughs> ธนูอาบยาพิษโอ้โหเอ้ยมันเยอะว่ะ อยู่เคลียร์ป้อมครับ ทำอะไรครับผม ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับเอาไปเลยครับป้อมมึงอยากได้อะไรเอาไปเลยครับเยี่ยมาเยอะกันขนาดนี้นะ นี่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  ธนูอาบยาพิษโอ้โห เฉียดไปหน่อยนึง เอาไงล่ะครับผมเอาไงล่ะครับผม เฮ้ยเพื่อเราโดน เพื่อเราโดน เอาไงล่ะครับเอาไงล่ะครับ เข้ามา จากธนูอาบยาพิษโอ้ฟาก บาปเขาให้ อุ้ย จากว่าวธนูอาบยาพิษอะ ถอยก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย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 ผมมันเอาวะ เอาจัดเลยเหรอ เอาดิเอาดิ ยิง สวยงามจะจัด กูแม่งยังกะโลมนะ โอเคครับได้ดาบสายฟ้าแล้วต่อไปเราเอาเป็นดาบขี้นะฮะ จัดดิฮะจัดดิฮะ ยิงป้อมครับไม่รอช้าครับ ไม่รอช้าครับ นี่ไงแหละนี่คอมโบใช่ไหม บอกเลยเฮ้ย อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับคุณครับ อย่าเข้ามาครับอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 ไอลิเล่นกูแล้วไอลิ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  ไอลิแตก
An enemy.
อีหนู อีหนูไอริ ลิยาเข้าโอ้โหโดนกูด้วยนะ เข้ามาดิฮะ เข้ามาดิฮะก็เข้ามาดิฮะก็เข้ามาดิฮะ มาดิ โทษทีครับ เข้ามาครับ เข้ามากันให้หมดครับ ไม่กลัวอยู่แล้วครับไม่กลัวอยู่แล้วครับไม่กลัวไม่กลัวอยู่แล้วครับ โคตรบางเลยสัตว์ ว่าไงล่ะเทล ว่าไงล่ะเทลว่าไงล่ะเทล ว่าไงล่ะครับ <laughs> ต่อยาวๆเลยดิ สีป้อมครับผม อุ้ย ไอริคุณอย่าเข้ามามั่วซั่วนะครับ เพื่อนกูต่อไปก่อนครับ กูแตกครับ <laughs> เลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายแล้วมึงไอริ สวย โอเคตอนนี้เราได้ดาบคีแล้วนะครับต่อไปเราเอาเป็นทารอนครับ โอ้โหสีน้อง อุ้ยอุ้ยเข้ามาครับเรายืนตอดครับ เรายืนตอดสวยๆงามๆไปครับ สวยๆงามๆไปครับ ไปไหนแล้ววะ ไปเข้ามาดิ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 เข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิ ดาบดูดเลือดเราก็จะโหดขึ้นนะครับมีดาบดูดเลือดเนี่ยตายยาก เออ โหแรงอยู่นะ วัดปะล่ะวัดปะล่ะ เอาดิ แรงอยู่ครับตัวเรา ได้แบบได้เรื่อยๆอ่ะ บาปเขาให้เอาเข้ามา เข้ามาครับเข้ามาครับ เข้ามาครับผมโอ้ยกูนึกว่ามีเพื่อนกูไม่มีสักตัวนะ เพื่อนกูนี่แหละโดนเฮ้ยสวยเพื่อน สวยเพื่อน กูโดนโอ้โหเหี้ยชิบหายแล้วชีวิต ชีวิตเอื้อ ถอยเลยครับถอยเลยครับถอยยาวครับ ถอยยาวครับเพื่อนกูครับ นี่ไง เน้นตอดไกลๆครับ เลือดน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เรากลับบ้านก่อนดีกว่านะ เอาไงล่ะเข้ามาดิ โอ้โหขอโทษทีครับเหี้ยยาวครับ ยาวครับกูยาวครับกูแตกยาวโอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะจริง วัดปะล่ะวัดปะล่ะ วัดปะล่ะโหแรงอยู่นะครับ โอ้โหสั่นมันก็สั่นกันเลยทีเดียวเชียวมาดิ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  เอาเหรอ อุ้ย อันติใส่กูด้วยโดนอีกต่างหาก ดีมันไม่ตาม ต่อไปเราเอาเวนนี่ครับดาบดูดเลือดนะฮะ ดูดเลือดแม่งสองทีไปเลยแล้วกัน บับเขาให้บับเขาให้อุ้ยเจ็บแล้วน่ะอือหือ อะไรครับคุณไอริคุณไอริคุณเข้ามาครับ คุณเข้ามาครับผมคุณเข้ามาครับผม ตีป้อมนะ เอาดิ ไม่กลัวหรอกนะบุ้งตรงมีดาบดูดเลือดนะ บอกก่อนมีดาบดูดเลือดนะ อุ้ยชิบหาย แม่งโดดใส่
กลับไปกันบ้าน
เพื่อนกูจบแล้วครับเอีย เอาโอเคครับก็จบไปกันแล้วนะครับผมสำหรับ Yorn นะครับผมกับเซตธนูอาบยาพิษนะครับผมในการที่เราออกอาโกนี่นะครับผม <laughs> จังหวะที่เรายิง skill ใส่ skill นะครับผมฝั่งตรงข้ามเขาก็จะติดพิษนะครับเป็นการตัดเลือดไปในตัวด้วยนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ถือว่า ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมแต่ก็อย่าเอาไปเล่นตามกันนะครับผม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม